เอาละครับครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ทุกท่านเลยนะครับวันนี้พบกับผมกับช่องNONPOR CHANNEL อ้าวสายเนื้อมาเจอกันมารวมกันณตรงนี้เลยนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ อ่ะวันนี้มีอย่างแน่นะครับนี่เป็นเนื้อ1 กิโลนะครับเป็นเนื้ออย่างอ่ะเอามาเบิ่งกันครับผม ปั๊บนี่ เป็นเนื้อเอาเบิ่งเนื้อก่อนเนาะนี่ เนื้อ อ่ะฮะดับแรก จะเป็นขาลายด้วยพี่น้องขาลาย น่องลายนะไม่ใช่น่องเมีย <laughs> ต่อมาครับ นี่จะเป็นหัวใจงัวนะครับโอ้โหหัวใจใหญ่ๆกันเลย อันนี้ได้มาเปียงหนึ่งนะ เปียงหนึ่งเปียงหนึ่ง แล้วก็ได้ตับมาครับพี่น้องโอ้โหตับหวานเป็นแผ่นบักยาวเลยนะ นี่ <laughs> ขี่ตัวแม่ค้าไว้ซื้อหลายโลเลยเอานี่ก่อนเด้อสันว่า <laughs> เพิ่นก็เลยจับให้ตอนใหญ่ๆก่อนว่าท่านข่อยดอกข่อยเอาโลเดียว <laughs> ว่าซั่นอันนี้ก็หัวใจเอา นี่ก็ตับเพิ่นใส่มาให้ฮอดโลนึง <laughs> อันนี้ก็คือกันตับคือกัน คักอีหลีมื้อนี้เอา อันนี้ครับนี่สิเป็นดีขมนะครับขมคักขมแน่ขมจนย่างเด้าพี่น้องเอ้ยว่าซั่น นี่ก็สิเป็นเลือดนะครับ ความแดงนี่สุดยอดเลยนี่ผู้ใดมักก็กัดดูดกินทีหลังเลยอันนี้สิเป็น ขี้เพี้ยนะครับ นะ ขี้อ่อน <laughs> โอ้ยขี้อ่อนขี้อ่อนนั่นแหละ สิมีกากสารอาหารเยอะแยะมากมายครับนี่ต้องไปต้มสุกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อ่ะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งผักกันก่อนเราจะกินกับผักอีหยังวันนี้นะ นะครับแนะนำผักกันก่อนสักนิดนึงนะครับนะเป็นลิ้นฟ้านะครับที่ผมแช่ช่องฟิตไว้แล้วที่นี่ เอามาเผานะครับนี่ช่วงนี้ฤดูกาลนี้มันเบิดไปแล้วนะครับมันยังแต่น้อยแก่นี่ก็เหลืออันสุดท้ายครับที่อยู่ในช่องฟิตนะอันนี้ผ่านไปเนาะลิ้นฟ้าเนาะนี่ผักเม็กครับผมนี่เห็นอยู่นี่ผักเม็กนะฝาดๆรสชาติฝาดๆนะครับ นี่ครับผักที่มาใหม่ล่าสุดเลยครับผักกระสังนี่สามารถแก้ปวดแก้อักเสบแก้โรคแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดนะครับเลือดออกตามไรฟันพวกนี้ใช้ได้ครับผมนะแล้วก็ ถัดมาครับเป็นดีปลาคอด้วยพี่น้องเด้อหลายๆคนก็หูนะสายขมหูกันดีนี่โอ้โหเอามาพันลำนี่ยังแซ่บเลย นี่สุดท้ายครับ ภูข้าวครับขาดบ่ได้อ่ะ นี่มาละจักหน่อยหนึ่งเสริมเพิ่มเติมความแซ่บนะครับนะ ทีนี้เราก็มาหั่นเนื้อกันเลยนะครับ ที่นี่ก็หัวใจนะครับนะ หัวใจวัว ตับหวานของเฮา นี่ครับเอาก่อนใหญ่ๆจังซี่เนาะ จังซี่เลยนะ ว้าว แซ่บ สวัสดีครับนะครับมา ซิมกันเบิ่งนะบัดนี้นะ โอ้ย แนมเห็นบ่นอไก่บ่นอพี่น้อง โอ้แก้วยังขมเลย น้ำกระเทียมดองจักหน่อยก่อนครับ โอ้ หวานปานหยัง มันสิประคอก่อนนี่ ขมๆ ตับตอนใหญ่ๆ ม้วนใส่บัดนี้ บ่มีผ้าขี้ริ้วบ่มีสใบนางบ่มี30กีบก็เอานี่ล่ะ แทนเลย กินในดอกเลยนะครับพี่น้อง มื้อนี้แกล้มอย่างเดียวนะบ่มีข้าว หวานหวานหวาน ผักพลูคาวครับ วันนี้มีผักน้องใหม่มานำเสนอ เพิ่นก็ เห็นสรรพคุณเขาแล้วก็ลองชิมมาเบิ่งแล้ว แล้วก็ลองมา ชิมให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวอันนี้ขอเป็น พลูคาวไปก่อนโอ้เหี่ย มื่นซะแล้วพี่น้องมื่นซะแล้ว เต็มถ้วยเลย <laughs> เอา จั่งซี้ล่ะเนาะเนี่ย โอเคได้ ก็ได้ว่าก้อยได้อยู่ ขาลาย อ๋อ บ่ขาดเว้ย นำกับหัวใจเบิ่งนะ หัวใจงัวสดๆเลยครับ กึดๆดีปานหยัง ผักกาดหินกลับมาคือกันมื้อนี้ โอ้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  <coughs> โอ้ ยินดัง ตับหวานนี่ตอนแบบ4x4เลย มันเหนียวเอาล่ะตอนใดบ่หันข่อยเอาไว้ไส ลงส่วนแล้วบัดนี้ เด้อ ลิ้นฟ้าเบิดแล้วครับพี่น้องฝักสุดท้าย โอ้ไหลลงคอ ส่วนหัวใจนี่ครับ ให้พี่น้อง 100% ไปเลยโอ้ยบ่แม่นว่าใจนี่ครับ ใจหัวใจงัว เอาไปดาดไฟจักหน่อยย่างจักหน่อยนี่อู้หอม แต่ว่าสดๆก็แซ่บ สายขมมาเต็มๆเลยมัน ติดแก้ว <laughs> สะระแหน่ หน่อยหนึ่ง พอดีคำเนาะพี่น้องเนาะจั่งซี้เนาะ ละมุนลิ้น ว้ากระเทียมดาดลิ้น <laughs> มาแล้ว แม่งยังตกเลย เว้ย โอ้โหฮ้อน ฮ้อนแต่งูเขียว <laughs> ตื่นเบิด โอ้ตอนแบบ ทีมงานสร้างดอนเห็นนี่เบ้ย นับลายแตกจ้าพู้นแหละ เนาะ ขมจนย่างเด้า <laughs> งับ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 เลยอ่ะ แมวก็ได้ลงมา ตับหวานพี่น้อง ให้มาพันลำ ด้วยสมุนไพร นะครับ ยิกไว้แน่นๆส่วนเข้าไปในแก้ว ถ้าผู้ใดบ่กินขมแนะนำเป็นใบชะพลูนะครับ แต่ใบนี้จวดขนาดเลย โอ้หายังเหรอ มันขมแห้ง <laughs> ขมดีครับเนี่ย ต้นย่วงขาง โอ้ก่อนนี่ไหม โอ้สุดยอดเลยครับ เดี๋ยว น้ำกระเทียมดองหน่อยก่อนโอ้ อือฮึ เปิดซะ จวดดีขนาดเลย <laughs> โอ้ ตับหวานจะสะใจแห้ง <laughs> โอ้ตกเบิด เอามายองกันแบบนี้เพิ่ง เออคำใหญ่แต่เป็น น่อง ขาลายกับตับหวาน ทั้งปากเลย <laughs> มาพี่น้อง กระเทียมเนี่ย น่องลายเหลือตอนไง ไม่เป็นไรครับ ไปลวกจิ้มจังหน่อย อีแซ่บ อ่ะตับหวานในตอน ก่อนที่ร้านไป น้ำจิ้มแบบหนักๆหน้าเจียวคมๆ สนุกปากลำบากตูดกันเลยวันนี้ อ่ะพี่น้องเบิ่งใกล้ๆปิดฉากสุดท้าย ตับหวาน น้อยลึกไปเลย อ่ะโอเคแล้วครับ แซ่บ อ่ะโอเคแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะผมก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะขอบคุณกำลังใจจากทุกท่านเลยนะครับเนาะอันที่กินมาเบิดนี่ก็จะไปเฮ็ด เมนูอื่นอีกต่างหากได้หลายอย่างครับเพราะว่ากิโลนึงก็กินบ่เบิดดอกนะกินประมาณนี้แหละครับเนาะ นะครับถ้ามักคลิปสไตล์นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งนำนะครับนะแล้วมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าแซ่บๆนัวๆกันประมาณนี้ <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ